ก็คือได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าถนนมันก็คล้ายๆกับถนนของเมืองไทยเนาะอ่าถนนเส้นทางอ่าทุกคนเนาะถนนก็โคตรงามเลยเนาะและสิ่งที่อ่าที่มันบ่คือกับถ้าเส้นทางอยู่เมืองไทยเนาะก็คือมันมันจะบ่มีดอกไฟตามถนนเนาะเนี่ยทุกคนถนนก็เรียบง่ายเนาะงามนะทุกคนเนาะตามที่บ่าวบุญมณีได้ไปบ่แม่นบ่แม่นว่าทางมันจะงามหมดเลยเนาะ <laughs> ก็มาเห็นเส้นทางแบบนี้คือกันเนาะมันก็มีบางเขตบางบ่อนที่มันงามเดี๋ยวเข้าทงยางก่อนธงยาง
ธงยางบ่แม่นธงยาง
<laughs> No <laughs> ทุกอย่างทุกอย่างเออบอกดีๆขอบใจ
โอ้คนนี้ ซื้อเป็นที่ขอธงยาง
สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้มากับไอ้คนรอสวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบุญมณีบ่าวลาวเหนือตอนนี้บ่าวบุญมณีก็
ซื้อหกสิบพันเลยนะครับผม
จะเดินทางไปที่ภาคใต้นะเดินทางไปภาคใต้กับอ้ายเนาะตอนนี้กำลังเติมเติมน้ำมันอยู่ต้น
แสนหกสิบ เนี่ยเกมบอกขอบินนะ
ตอนนี้เราอยู่อันปากซันเนาะอยู่ปากซันบริคำไซเดี๋ยวสิเดินทางไปสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะบรรยากาศในการเดินทางแล้วก็เป็นครั้งแรกที่บุญมณีได้อ่าไปภาคใต้เนาะเดี๋ยวสิถ่ายเส้นทางถ่ายบรรยากาศให้หลายๆคนได้เห็นอืมตามที่ได้ขี่รถมาช่วงนี้ก็เส้นทางดีงามคือตอนไปไทยเลยเดี๋ยวบ่าวบุญมณีก็จะได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าเส้นทางบรรยากาศมันงามส่ำใดเนาะทุกคนเนาะโอเคเราไปเบิ่งกันเลยไปที่สองคนเนาะรถก็ใหญ่แฮงบ่มีคนมานั่งนำ
ได้คนมานั่งนำ
อยากได้คนมานั่งนำ <laughs> โอเคไปเจอเส้นทางกันอ่าโอ้ถนนงามเนาะเดี๋ยวอีไทยถนนให้ทุกคนได้เห็นเนาะเส้นทางก็งามคือกันที่บ่าวบุญมณีได้ไปเมืองไทยตอนนั้นเนาะสองอาทิตย์แล้วนี่งามคือกันเลยอ่าทุกคนเนาะถนนก็โคตรงามเลยเนาะและสิ่งที่อ่าที่มันบ่คือกับถ้าเส้นทางอยู่เมืองไทยเนาะก็คือมันมันจะบ่มีดอกไฟตามถนนเนาะตามที่บ่าวบุญมณีได้ขี่รถอ่าไปในถนนเมืองไทยในเส้นทางก็มันจะมีเสาไฟเนาะดอกไฟที่แบบตามหุ่งตามทางนะอ่าอันนี้บ้านบ่าวบุญมณีก็เขาเจ้าบ่ได้ใส่เนาะแต่ว่าถนนมันงามถนนถนนสุดยอดเลยอันนี้จะเป็นถนนทางภาคใต้เนาะแต่ว่าภาคเหนือก็จะอีกแบบหนึ่งงามสุดยอดเลย เนี่ยทุกคนเนาะเส้นทางทางภาคใต้ เอามือ ปากกระดิ่ง อะไรแหละ นะฮะ
ตื่มประมาณห้าสิบลักครับปากกระดิ่ง
โอ้ เนี่ยทุกคนถนนก็เรียบง่ายเนาะ งาม อันนี้จะเป็นเส้นทางเลขที่สิบสามเนาะของ ประเทศลาวเนาะเส้นทางหลักๆก็คือเส้นทางเลขที่สิบสาม ทางภาคใต้ ภาคใต้ภาคเหนือก็จะต่างกันเนาะเพราะว่าภาคเหนือมันจะ มีภูมีเขาไร่ ว้าว นะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดที่ปากกระดิ่ง ปากกระดิ่งแล้ว โอ้ บรรยากาศฟ้ามืดเลยทุกคน เป็นเมืองปากกระดิ่ง โอ้รถไฟ ว่าบรรยากาศข้างนอกมันนี้เนาะ แต่ว่าฝนตกนี่มันยากเลย การเดินทางยาก
สะพาน
อันนี้เป็นบอกขั้นปู ฮะ
เออคือวัดเพิ่นอยู่ อยู่ปากกระดิ่งแต่ว่าที่มาคั่ว
อ๋อคูน้ำปากกระดิ่ง
อยู่คลอง
โอ้
เออ
นี่ก็จะเป็นน้ำของฝั่งนั้นเป็นอัน จังหวัดหยังเกาะ
ไทย อ๋อ
ฮะ
มาฮู้
มาหุ่ง
อำเนิงเลย
<laughs> อ่าละเรื่องเลยอ่ะ โอ้ป่าไม้ยังคักเนาะทุกคนเนาะ
เยี่ยม
เย็นดี ถนนกว้าง ก็มกน้ำเนื้อเปล่าเออ
อืมกระดิ่ง ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
มา อ๋อ ถนนงามนะทุกคนเนาะ ถนนงาม ปานทางด่วนเลย ที่ขอสัญญา โอ้ ฟังเพลงไปฮ้องเพลงไปเนาะทุกคนนั่งรถสุดยอดเลย อโยทุกคนเนาะตอนนี้บุญมณีกับอ้ายของบุญมณีก็มาถึงที่ อ่าท่าแขกแล้วเนาะ ก็คือได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าถนนมันก็คล้ายๆกับ ถนนของเมืองไทยเนาะอ่าถนนเส้นทางทางภาคใต้นี่มันมันงามเนาะเส้นทางสะดวกตามที่บ่าวบุญมณีบ่เคยได้ไปจักเทื่อแต่ว่ามาครั้งแรก อ่ารอบนี้ได้เห็นถนนเป็นถนนที่แบบว่าคล้ายๆกับ อ่าบ้านเมืองไทยเลยเนาะพี่น้องบ้านเมืองไทย ตอนนี้อยู่อเมซอนเนาะ อ้ายเพิ่นน่าจะกินคาเฟเนาะ สุดยอดเลย ถ่ายหน่อยหนึ่ง นั่นแหละทุกคนเนาะ ตามที่บ่าวบุญมณีได้ไปบ่แม่นบ่แม่นว่าทางมันจะงามหมดเลยเนาะ <laughs> ก็มาเห็นเส้นทางแบบนี้คือกันเนาะมันก็มีบางเขตบางบ่อนที่มันงามและก็บ่งามเด้อเนาะทุกคนเนาะ ก็อดใจนะครับไปเลยครับ อ่าเห็นบ่
เอ้ยผ่านเนี่ย ก็สามารถเนี่ยให้ปอกมือให้เนี่ยอันนี้
เส้นทางก็บ่าวบุญมณีคิดว่ามันจะเป็นคือกันหมดเลยตามที่ทางหลังเนาะตามที่ถ่ายแต่ว่ามาก็เจอ บ่อนที่ เส้นทางมันเพเด้เนาะ อืม ก็บ่แม่นว่าจะถ่ายแต่บ่อนงามนะทุกคนเนาะก็ให้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหมดเลยอ่าในการที่เดินทางครั้งนี้ครั้งแรกเนาะในการที่ไป ภาคใต้ของบุญมณีเนาะ อืม อีหยา เออ
อืม
โอ้แซง ปาโถ ฮึนนั่นนั่นนั่น อืออ่า โอ้เส้นทางชีวิตค่อยค่อยคิดว่ามันมันดีเมื่อแต่พูดมาแล้วแต่ว่ามันก็จะมีทางเปื้อนแบบนี้แหละ
บอนนี้บอนดีหมด
ตอนเนี้ยมันเป็นวันที่ดีหมดเลย
เดี๋ยวแต่บอนบ่อวย
<laughs> อ่าทุกคนค่ะไปนำกันเส้นทางแบบไหนก็ไปไปนำกันเนาะเพราะว่าเรามาครั้งแรกเราผจญภัยครั้งแรกเนาะอ่าก็คือการผจญภัยนั่นแหละมาทางไกลแบบนี้เวซื้อลิ้นจี่นะทุกคนซื้อมาลิ้นจี่กินตามทางอืมห้าสิบพันบ่เอา <laughs> ห้าสิบพันอ่าข้อทุ่งทุ่งยางทุ่งเปาหนึ่งได้บ่ใส่ขี้เหงื่อ
ถุงบ่ได้ได้เอาถุงให้
เลย เอาอันนี้เบิร์นกระเป๋า <laughs> กระเป๋านี้ไม่มีเงินห้าสิบพันเนาะเดี๋ยวเข้าทุ่งยางก่อนทุ่งยาง
ใจ
ธงยางบ่แม่นธงยาง
<laughs> no <laughs> ทุ่งยางทุ่งยางเออบอกดีๆเข้าใจ
โอ้คนนี้ ซื้อลิ้นจี่ขอธงยาง
อืมฮอตเซโนละอืมแซ่บฮอตเซโนเซโนเสียใจ
เซโนเซโน
เติมน้ำมันก่อนนะ
เยอะระดับเซโนเขียนทรากละปุน้องยางยอ
แม่ทุกคนเนาะตอนนี้บุญมณีก็มาถึงเซโนแล้วเดี๋ยวไปกินปิ้งไก่เซโนโอเคไปกินปิ้งไก่เซโนเดี๋ยวให้เบิ่งอืมปิ้งไก่นะเซโนเซโนไปกินปิ้งไก่นะครับเดี๋ยวสิถ่ายกองหลังให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็เป็นครั้งแรกที่บุญมณีที่กินปิ้งไก่ปิ้งไก่หน้าปงเซโน
อาจารย์สั่งอาจารย์โบยว่าเคยติดตามอยู่ด้วยอาจารย์นี่อาจารย์โบยว่าเคยเห็นอยู่ติดตามอยู่ก่อนมันน่ะกลับมาบ้านของบอยอาจารย์นี่
แม่นเนาะแม่นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวซอกกินปิ้งไก่
อันนี้ เอฟ ซีเด้อ เอฟซีเจ้านี่
ขอบใจขอบใจ
เอฟ ซี นี่เพิ่นว่าเคยเห็นอยู่
<laughs> โดยขอบใจ
ตอนน้อยอ่ะอยู่โลกออนไลน์บ่เป็นก็สิบ่เห็น
อืมโอ้ปิ้งไก่เนาะ
นี่เนาะ
สุกแล้วเนี่ยนี่ฮ้อนๆพี่ถ่าตามถ่ายังแล้วพอดีโอเคเลยใหม่ๆรสไก่ลาดหักประกันโลดให้
แล้วยางลงยางยางลิ้นว่ามันกำลัง
โดยมากินน้ำเลยเด้อ
โดยไปครับไปหา
ขนาดเราดู
อ่าไปหาร้านที่แบบว่าโอ้เซโนเซโน
คักๆเลยนะ อยู่กันแล้วบ่เคยอยู่
กินปิ้งเด้อไปกินปิ้งไก่กินปิ้งไก่ อันนี้ก็ ก็เอิ้นแบบว่านาปงแม่นบ่
เซโน
นานาปงเด้อ
เซโนยังบ่ทันฮอด
เออ
จากเซโนไปเลยสิฮอดปากเซเลย
อ๋อ ปิ้งอันที่เขาจะว่าปิ้งไก่นาปง
อันนี้บ่แม่นนี่ปิ้งไก่เซโน
เซโนนาปงนาปงก็มีคือกัน
มีมีแต่ว่าเฮาสิไป
อ๋อ ฮัลโหลทุกคนเนาะก็ ต้องขอโทษทุกคนหลายๆเนาะ ตื่นมาก็เปลี่ยนชุดใหม่เลยเพราะว่า ขี่รถมาเนาะทุกคนเมื่อยแฮงก็เลยว่าปิด ปิดกล้องเลยเนาะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเส้นทาง อ่าประมาณนั้นเนาะที่บ่าวบุญมีได้ให้ทุกคนได้เห็นเนาะตอนนี้ก็ บ่าวบุญมีมาถึงอ่าปากเซเนาะนครปากเซ แขวงจำปาสักเนาะมาถึงปากเซ แล้วก็ บ่าวบุญมีก็ได้ถ่ายคลิป เนาะก็คิด แรกๆเนาะ ขี่รถที่เวียงจันทน์ขึ้นมาก็มีทางเปื้อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ อ่าลงมาอีก ลงลงมาแล้วมาเจอเส้นทางแบบงามคือแบบถนนอยู่เมืองไทยเลยเนาะ บ่แม่นว่าบ่าวบุญมีเปรียบเทียบเนาะมันมันแบบเป๊ะกันเลยเนาะแต่ว่ามันก็แตกต่างคือบ่าวบุญมีได้ว่าเนาะมันแตกต่างใน อ่าอยู่ประเทศไทยมันจะมีอัน อ่าอิหยังก็ดอกไฟเนาะตามถนนแต่ว่าอยู่บ้านบ่าวบุญมีบ่มีแต่ว่าเส้นทางงามเนาะก็ขี่รถลงมาก็คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้ฮอดใต้เนาะ พอกายอัน กายอ่าอิหยังก็สาละวันบ่อิหยังประมาณนั้นน่ะหรือว่าท่าแขกเนาะอ้าวทางมันมันเปื้อนเนาะมันก็มีทางเปื้อนทางดีแหละปะปนกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ เป็นเส้นทางที่บ่าวบุญมีลงมาครั้งแรกในชีวิตเลยภาคใต้เนาะอันนี้ก็ต้องขอบใจพี่น้องเมืองไทยที่ติดตามแล้วก็อ่า ทางบ้านบ่าวบุญมีเนาะก็คือ อ่าพี่น้องชาวลาวเราได้เบิ่งคลิปของบ่าวบุญมีเนาะก็ขอบใจที่สนับสนุนที่การเบิ่งคลิปแล้วก็ บ่าวบุญมีจะไปไสก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวบุญมีมา มาลมเวียกมาลมธุระแล้วก็ถ้าเร็วเวียกก็จะกลับเนาะแต่ว่า อ่าขอให้ทุกคนติดตามบ่าวบุญมีตลอดเนาะทุกคนเนาะอ่าขอบใจทุกคนเด้อขอบใจหลายๆขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการเนาะ